สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าดร.เสรีครวญกรรมจริงๆคนไม่ได้เลือกพลอยซวยไปด้วย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ รองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาซึ่งเป็นนักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสาร อาจารย์เสรีได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาว่าอย่างนี้ครับ ถ้านักการเมืองไม่หาเสียงหลอกประชาชน แล้วถ้าประชาชนไม่หลงเชื่อนักการเมืองง่ายๆเพราะว่าอยากจะได้สิ่งที่เขาหลอกว่าจะให้บ้านเมืองเราก็คงไม่เป็นแบบนี้ แรงงานอยากจะได้สี่ร้อยห้าสิบบาท จบปริญญาตรีอยากจะได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท คนแก่อยากจะได้เงินเดือนละ สามพัน บาทคนพิการอยากจะได้เดือนละ สามพัน บาท คนที่นอนติดเตียงก็อยากจะได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท คนที่มีลูกอายุไม่ถึงหกขวบก็อยากจะได้เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนุ่มๆที่ไม่อยากเกณฑ์ทหารพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกเกณฑ์ทหารแฟนสาวก็ไม่อยากให้แฟนหนุ่มต้องเกณฑ์ทหาร เด็กๆอยากได้เสรีภาพทำอะไรก็ได้ตามใจตนทุกเรื่อง เขาบอกว่าทำทันทีบ้างทำในหนึ่งร้อยวันบ้าง บัดนี้เนี่ยชัดแล้วว่าทำตามสัญญาไม่ได้ต้องรอจนถึงปีเจ็ดสิบอาจารย์เสรีบอกว่าเลือกเขาแล้วเนี่ย โดนหลอกแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างคะ คนหนึ่งหลอกคนหนึ่งโลภประเทศไทยถึงได้เป็นเช่นนี้คนไม่ได้เลือกก็เลยพลอยซวยไปด้วยเวรกรรมจริงๆค่ะ